นะคะ
ก้อยหอย
เพิ่มอีกหกสิบบาทได้สบู่ผี
ลุยสวนแซ่บๆประสานพี่
ตกก้อนละสิบบาท ก้อนละสิบบาทนี่อุ้ยเพิ่นอยากได้บ่ค่ะนี่
ห้าสิบบาทได้หลายหลายพี่น้อง
ปกติแล้วขวดละ สามสิบเก้าบาทด้วยค่ะเด้อ
ปาด
อันนี้เป็นโปรแถมบัตรค่ะวันนี้
จะเสียพี่ดีแล้ว
นะคะ
เขาเขาแรงเบาสั่งกันนี่พี่น้อง
อ่านะคะพี่น้องค่ะ
เยี่ย
บัตรสองร้อยสี่สิบบาทแถมสบู่แล้วนะคะใครอยากได้สบู่อีกหกก้อนเพิ่มอีกหกสิบบาทก็จะได้สบู่อีกหกก้อน
น่าทานมากเลยครับ แม่ค้าก็งามงามพี่น้อง นี่แม่ค้าแม่ค้าสวยๆวันนี้เราอยู่ที่รัตนบุรีนะครับบ้านนาตุนอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ปกติมันก้อนละสามสิบเก้าบาทแต่วันนี้เราซื้อนะคะ
จะกินให้
หกก้อนสองร้อยบาท ได้บัตรเข้างานหนึ่งใบได้สบู่ไปหกก้อนนะคะ
ครับ
สบู่หกก้อนได้ไปเลยก้อนละสิบบาท มากนะคะ สบู่ยิงออนตอนนี้เหลืออยู่ ห้าสิบห้าใบจ้า เหลืออยู่
ด้านนู้นก็จะเป็น
ใบแล้วนะคะ
บูธสบู่ยิงออนนะครับ
หมดแล้วหมดเลยค่ะหมดแล้วหมดเลยค่ะ
ด้านหน้าเวทด้านหน้าด้านหน้าทางเขาครับพี่น้องครับ
อ่าใครยังไม่ได้ซื้อบัตรค่ะเดินมาเลยค่ะสบู่หกก้อนสองร้อยแถมบัตรคอนเสิร์ตหนึ่งใบค่ะสบู่หกก้อนสองร้อยบาทแถมบัตรคอนเสิร์ตหนึ่งใบค่ะเข้างานได้เลยนะคะได้ลุ้นวัวอีกหนึ่งตัวค่ะ ซื้อบัตรคอนเสิร์ตเออซื้อสบู่อิงออนหกก้อนสองร้อยบาทแถมฟรีบัตรคอนเสิร์ตหนึ่งใบได้ลุ้นงัวด้วยนะคะ
มันจะเฮ็ดจังไดจังสีจังสันจังซุน
ได้ลุ้นงัวนะคะ ใครที่ได้งัวไปแล้วจะไปแบ่งพูดก็ไปแบ่งได้นะคะ แบ่งมันต้องผีดำเด้อค่ะซอยจุซอยจุ ไม่นะคะเราจะไปเลี้ยงน้องเพราะเอาไปเลี้ยงเอาพันธุ์นะคะ เจะภาพแจกงัวนะคะแต่ว่าเพิ่นเห็นตัวงัว อย่าพูดว่าตัวใหญ่สำไรนะคะ อาซื้อสบู่สองร้อยค่ะ ซื้อสบู่หกก้อนสองร้อยบาทแถมบัตรคอนเสิร์ตหนึ่งใบของพี่คุ้มนะจ๊ะเท่ากับเราแลกซื้อสบู่แพ็คเนี้ยหกสิบบาท ตกก้อนละสิบบาทเอง ใช่ ใครที่เป็น เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงตัวจริงต้องซื้อสบู่อิงออนนะคะ
พี่น้องนี่ใส่กรอก แซ่บๆครับ กินข้าวแลงกันเด้อพี่น้องเด้อ อะไรครับ สี่สิบครับนี่พ่อค้าใส่กรอกพี่น้อง ไหมไทยรัตนบุรีไม่ตะพูหน้าตาดีๆตัวนี้
เราซื้อบัตรอยู่แล้วร้อยสี่สิบบาทอยากได้สบู่หกก้อนนี้เพิ่มอีกหกสิบบาทได้สบู่ไปเลยค่ะ
นี่ครับตั้งมีก็เป็นยำลูกสิ้นนะครับ
เฉลี่ย คุ้มเลย เออ
มาพี่น้องปิ้งสิ้นปิ้งหมูครับข้าวเหนียว
ลูกมีใจตั้งแต่ จนมา และมาปีนี้เป็นอย่างไร บ่มาเที่ยวดอกไม้
แมนค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้เรามาดูคอนเสิร์ต วันนี้เรามาดูคอนเสิร์ตสาวน้อย เราซื้อบัตรคอนเสิร์ตอยู่แล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท แต่ถ้าอยากได้สบู่เพิ่มอีก หกสิบ บาท ได้ไปเลย หก ก้อน ตกก้อนละ สิบ บาท อ่า เพราะว่าวันนี้เราซื้ออยู่แล้วแหละ บัตร หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท เราเพิ่มอีก หกสิบ บาท ได้ไปเลย หก ก้อน
เลยนะครับ
เฉลี่ยตกก้อนละ สิบ บาท คุ้มสุดคุ้มค่ะ นะจ๊ะ ตอนนี้เหลือ
ครับคนรอๆพี่น้อง เดี๋ยวฟัง check sound ด้านนี้นะครับ สวัสดีครับ มวนมวนมวน
เอาใจ
มวนมวนเด้อ
ครับ
สวัสดีครับ
แสงจันทร์นวลของเพชรของคู่เคียงกับอา คืนนี้หายนัดไว้คือจังบ่มาลมพัดสาพัดมากับสายลมหนาวให้น้องยังเศร้าเสียใจปล่อยให้ไว้ว่าหรืออายมีไหม เปลี่ยนใจแล้วจึงบ่มาคำสัญญาลมสาวาย รักเคยปลื้มน้องบ่เคยลืมข้าวไอ้พาเที่ยวรักเคยปลื้มน้องบ่เคยลืมข้าวไอ้พาเที่ยวเลี้ยวมองพระธาตุเก่าสั่นสมใจไอ้จึงได้พาไปไหว้ให้บุญคุณความรักสองน้อวัดถึงมาเติมความซึ้งริมบึงนะแม่ไอ้สัญญาหักแท้ต่อเจ้าแม่สอง มาเป็นล้างตาที่หนาวลมหมใจตอนนี้อายอยู่ใส่ผู้ใดน้องเคียงข้างท่ามกลางลมหนาวดนวันอย่าปล่อยให้น้องหนาวใจวอนอายหนาวอย่าต่างลืมแล้วบ่สัญญาว่าบ่จางวอนเจ้าแม่สองนางดนใจอายคือเก่าคือทอดคำเว่าที่เคยหวานซึ้งน้องยังคิดถึงอยู่ริมบึงสองเฮาจุดธูปขอพรวอนอายกลับมาคือเก่าอย่าปล่อยให้น้องเหงา นั่งเศร้าคอยอายอยู่ใส่ คันว่ารักเคยหวานซึ้งคันว่ารักเคยหวานซึ้งกลับมาริมบึงและเคียงคู่กันไหม งานไม่ละมีใจให้อายไหลซ้ำหักพอลืมน้ำตาซึมไอลืมผู้สองบึงแก่นนครที่เราเคยซึ้งสัญญาอยู่บึงอย่าลืมเด้อสัญญาตราตรึงอย่าลืมเด้อ สัญญาตราตรึง บึงแก่นนครเด้อ ขอบคุณค่ะ
ปาดรักซึ้งบึงแก่นนคร
ขอบคุณจ้า
ต้นฉบับน้องบิวจิตรชริยานะครับพี่น้องครับ วันนี้มาถ่ายทอดอารมณ์เพลงด้วยน้องปันปันจริยาเนาะยายาเหมือนกันยาย่า
เช็ค
<laughs> วันนี้นะครับนนอกเหนือจากอิงออนข้างหน้าแล้วนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงพร้อมทีมผู้สนับสนุนนะครับ วันนี้เรามีโสม โอที เครื่องดื่มชูกำลังโสมโอทีดีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีนสารสกัดจากโสมขวดใหญ่สิบบาทนะครับ แล้วก็ แล้วก็ มี กิจกรรมของไฟไลน์นะครับ กิจกรรมของบูธไฟไลน์นะครับไฟไลน์สูตรใหม่เข้มข้นหอมนานขึ้นสามเท่า หอมนุ่มช่วยให้ผ้ารีดง่ายไฟไลน์นะครับ ผลิตภัณฑ์จาก ผู้สนับสนุนของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้น ดีไลท์นะครับกำจัดกลิ่นอับชื้น นะครับพี่น้องครับ กำจัดกลิ่นอับชื้นที่ต้นเหตุนะครับ โดยไฟไลน์ถุงสีชมพูนะครับ มื้อนี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษครับสามถุงหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นครับพี่น้องครับ น้ำตาบักเตี้ยอาสยาม ลิขสิทธิ์ครับพี่น้องครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ